สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่น้องสูตสุกคนเด้อครับวันนี้ผมตุตาฟ้ามนะครับสีพับแม่น้องนะครับอ่ามาเบิ้งนะครับอ่าบรรยากาศช่วงเที่ยงๆนะครับที่เฮานะครับได้มีการอ่าตัดยาไนให้กับง้อกินนะครับผมเดี๋ยวผมนะครับสีพับแม่น้องนะครับไปเบิ้งนะครับว่าง้อนะครับกินยาดีบ่นะครับผมอ่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงหน้าแรงนะครับอ่าดินก็ค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็ แรงมากๆเลยนะครับผมแล้วเขานะครับก็มีการบริหารจัดการนะครับโดยการปลูกหยานะครับค่อนข้างที่จะหลากหลายสายพันธุ์นะครับผมแต่ว่าเขานะครับเอาหยาไนนะครับให้งัวกินนะครับเพี่น้องก็ลองมาสังเกตเบิ่งนะครับมังมัวนะครับกินยาเป็นจังไหนนะครับกินยาดีบอนะครับนี่นะครับอันนี้คือเป็นหยาที่เขา ปลูกไว้นะครับตียัไว้ให้ครับงูอกินนะครับงูกะมีการกินยาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมอ่านี่ครับเอานะครับก็จะมีการปลูกงานะครับให้งูกินรอยผัวเส้นเลยนะครับผมเราจะไม่คุ้นหัวอาหารหรือให้อาหารคนนะครับผมเพราะเขาพยายามที่จะลดต้นทุนนะครับทิ้งใดที่เขาลดต้นทุนใดนะครับเขาก็จะพยายามให้ได้มากที่สุดนะครับผม พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ้งนะครับตอนนี้บรรยากาศก็เป็นช่วงเท,ที่ยงๆหน้าห้อนนะครับกับอากาศค่อนข้างที่จะห้อนมากๆเลยนะครับผมอ่านี่ครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบึงนะครับอ่านี่นะครับ ม้วครับมีการกินยาดีนะครับ mm hmm. นะครับยาในนะครับคีวค้วๆอ,อ้อ,อนนะครับ mm hmm. อ่ะน้องลองฟังกิเบึ้งนะครับผมม้วกัมีการกินยาค่อนข้างที่จะดีนะครับแล้วก็เชื่องพ่อมนะครับผม ่เดี๋ยวผมสีพาะไป่นองนะครับยางไปเบ่งในคขอกนะครับวัวนะครับอ่ามีการกินยาดีบอนนะครับอันนี้นะครับผมอ่าเขาก็จะเป็นข้อบรนบ้าน,นะครับผมค่อนข้างที่จะอ่ะพาพัฒนาแบบบนบ ب านของเขานะครับผมโดยการปลูกงญ้าเรียงงวนะครับอันนี้ก็จะเป็นพอพันคุ้มฟูนะครับเป็นงัว บามันเรืยดร้อยนะครับที่เขาใส่ในการควุมฟูของเขานะครับอ่าลูกออกมานะครับดูทั้งมดนะครับ็จะเป็นง้วเอฟทั้งหมดแล้วนะครับผมนี่ครับเพื่อนเราครับก็ง้วพอพันที่เป็นบามันเท่ากับให้แตงยากินนะครับผมให้ยากินรอยเปรเซ็นนะครับผมง้วกะมีการจะเริ่มเติบโตดีมากๆหลังกาแข็งแรงพร้อมนะครับผมลูกออกมานะครับก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วกะจะเริ่มเติบโตได้ดีมากนะครับ เป็นพ่อพันธุ์บาบานเลือดลอยนะครับต้อนรับเกษตรกรนะครับทียูแถวบ้านนองเมฆตะบนขอนยุ่งนะครับอาเภอกุจาบจังหวัดอุรดิตถนีนะครับที่สนใจอยากจะอาดทับนะครับทียงว่าเป็นสัตว์นะครับก็สามารถทั่วมานนะครับสอบถามการผสมได้นะครับผมราคาจิตอยบาทรับกันสามครั้งนะครับผมนี่นะครับเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฟูงนะครับที่เปีงว่าบาบาลเลือดลอยนะครับ ลักษณะครงสางก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับอันนี้ของห้องเป็นม้วที่เลี่ยงโดยเส้นยาร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมม้วก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคมากมากเลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผลผลิตทั่งเมดเล้วนะครับนี่ครับอันนี้เป็นตัวพอนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกของมันนะครับลูกค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะครับผมอ่านี่ครับพวนอกกับลอกสังเกตเบิ้งนะครับ ต่วนตรงนี้ก็จะเป็นแม่บล็อกนะครับพี่เฮาเอาไว้นะครับเพื่อที่จะจำหน่ายลูกนะครับเพื่อที่จะผลิตลูกของเฮานะครับผมอันนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้นะครับกับพ่อแคคนี้กันเดลยครับถ้า่ลองถึงใจกบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็นลังใจให้กับตูตาฟาร์มเยด้อครับขอบคุณครับ